เขามาครับตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ พี่ตาหนูขอนั่ง
ตรงนี้ได้ไหม โทษนะคะ
แม่หนูขอนั่งข้างล่างนะ
นี่นะครับ
ได้ไหม โอเค
ย่อไงวะ
เอ๊ะ
เจ๊มานั่งมาทางนี้หน่อย
ได้
ปะ เจมครับ
พี่ขอลงหน่อยได้ไหมคะ
ครบปะ นับ
เจมมองกล้องหน่อย
เห็นแม่ไหม แม่
เราไม่ใช่ก่อนเหรอใจเย็น
จริงครับจริง
น้ำมันต้องกอด
จริงบอกไม่ไหวหรอก
เจมครบไหมเจม
บอกสิ
เจมนับจะให้ถ่ายรูปเหรอ
น้องบอกไม่มีสิทธิพิเศษให้
พอแล้วเลิกนับ
เท่าไหร่ลูก
ครบไหมเจม
เท่าไหร่ลูก
เท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
อ้าว
ไม่เช็คหน้าเฉยๆ
เช็คหน้าเช็คหน้าอะไรนะโอเค
โอเค
ครบไหมอะไร
ครบไหม
ไปฉี่แป๊บนึง
อ๋อ
โอเค
แม่